สวนพักผ่อนหย่อนใจที่ใหม่ของจังหวัดพิจิตร บึงสีไฟครับ สวย
เลย
หญ้าสวยเหมือนสนามกอล์ฟเลย กว้างนะ
เออ ใช่ เราอยู่เราดูตลอดเวลานู่นนี่นั่นมันก็เออ
สีทองกำลังมาเลยอะ
อุ้ยเหลือเพื่อนตัวหน่อยเดียวเองนี่ เพื่อนผอม
นี่นี่ไงเดี๋ยวเราจะไป มันจะพาไปแวะกิน มืดอะ มองไม่เห็น ข้างๆบึงนะครับข้างบึงมี รถขายของนะ ตับหวาน วันนี้วันเสาร์ เออ สักไม้ไหม โอ้นี่ไงร้าน ขายว่าว
นี่เป็นหลานอัดเหรออ่านเลยเหรอแป๊บเดียว
เล่นเองนี่แหละ
ย่างไส้ย่างหมักงาร้อนๆเลยค่ะ
สักหน่อยไหม
อืมไม่น่ามา
มันมันมืดนะ มองแทบจะไม่เห็นอะไรเลย โอ้พอละ ประมาณนี้แหละดู เออโอเคฝั่งนี้โอเคกว่ามันไม่ย้อนแสง นี่ถ้าย้อนแสงไม่เห็นอะไรเลย
เฉาก๊วยนมสดปะ
กินกิน แสงสวย
แถมแบงค์พันได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรพี่มีแบงค์ร้อย
สแกนเลยปะ
ตลาดนี่เขามีขายทุกวันป่ะครับ หรือว่าทุกวัน
ลงได้เลย ลงเรียกลูกค้า
คนดูเจ็ดแปดคนไม่รู้จะเรียกลูกค้าได้ป่ะ
ลงหมูทัน